ถ้าลูกค้าบอกว่าของคุณแพงกว่าคู่แข่ง คุณจะปิดการขายยังไงครับ ผมเชื่อว่าคุณต้องเคยเจอคำนี้ของคุณเนี่ยแพงกว่าคู่แข่งนะ ของคุณเนี่ยแพงกว่าเจ้าอื่นนะ แล้วคุณมีกลยุทธ์ยังไงครับ โดยส่วนใหญ่การที่ลูกค้าพูดว่าของคุณแพงคู่แข่งเนี่ย เหตุผลมาจากเขายังไม่ได้เห็นความแตกต่างของคุณเมื่อเทียบกับคู่แข่งครับ เขาไม่ได้เปรียบเทียบ Apple กับ Apple ไม่ได้เปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกัน แต่เขาเปรียบเทียบ Apple กับสับปะรดครับ แต่เขาคิดว่าเขากำลังเปรียบเทียบ Apple กับ Apple ครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องชี้ให้เห็นจุดแตกต่างว่าของคุณแพงกว่า แต่ของคุณแตกต่างจากคู่แข่งยังไง แต่จุดที่แตกต่างนี้เป็นจุดที่สร้างประโยชน์ให้กับลูกค้านะครับ ไม่ใช่คุณบอกว่าแตกต่างนะ เพราะว่าต้นทุนคุณสูงกว่า อันนั้นประโยชน์คุณไม่ใช่ประโยชน์ลูกค้าครับ แล้วอะไรที่เป็นจุดแตกต่างที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าครับ ข้อที่1ครับ แพงกว่าก็จริงนะ แต่เห็นผลเร็วกว่าครับ ครีมอื่นเนี่ยทา 6 สัปดาห์ถึงจะขาว ครีมของคุณเนี่ยทา 2 สัปดาห์ขาวเลย นี่คือเห็นผลเร็วกว่าครับ ข้อที่2ครับ แพงกว่าก็จริงนะ แต่อายุการใช้งานคุณนานกว่าครับ ดอกสว่านดอกเนี้ยครับ ปกติแล้วเนี่ยเจาะ100 รูครับ คุณต้องเปลี่ยนทีหนึ่งแล้ว แต่เนี่ยคุณสามารถใช้ดอกสว่านให้เจาะถึง 2,000 รูคุณไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับ เห็นไหมครับ แพงกว่าแต่คุ้มค่ามากกว่าครับ ข้อที่3ครับ แพงกว่าก็จริงนะ แต่ใช้งานง่ายและสะดวกมากกว่าครับ ผลิตภัณฑ์คุณอาจจะเป็น all in one นะครับ แฟกซ์ก็ได้ ถ่ายเอกสารก็ได้ สามารถปริ้นสามารถสแกนก็ได้ เห็นไหมครับ เป็น all in one ครับ ถึงแม้ราคาแพงกว่าแต่มันเบ็ดเสร็จ หรือว่าผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยเป็นคอลลาเจน เจ้าอื่นเป็นแบบชงครับ แต่ของคุณเป็นแบบเม็ดครับ สามารถไปกินที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้แก้วน้ำ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำร้อนน้ำเย็นชงครับ หรือข้อที่4ครับ แพงกว่าก็จริงนะ แต่มีระบบการผ่อนชำระครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ บ้านไงครับ รถไงครับ บางครั้งคุณไม่สามารถซื้อเงินสดได้ ลูกค้าไม่ใช่ไม่มีเงินนะ แต่ลูกค้าไม่มีเงินสดที่จะจ่ายครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดเขาแพงกว่าหน่อย แต่สามารถแบ่งชำระหรือผ่อนชำระได้เนี่ย เขาโอเคครับ และข้อที่5ครับคือ แพงกว่าก็จริงนะ แต่แบรนด์มีชื่อเสียงมากกว่า ถ้าคุณพี่ได้ใช้เนี่ย แน่นอนครับ ความภูมิใจมากกว่า ความมีหน้ามีตาในสังคมมากกว่าครับ สมมุติเขาถามว่าคุณพี่ใช้รถยี่ห้ออะไร อ๋อ ยี่ห้อ A คุณพี่ใช้รถยี่ห้ออะไร ยี่ห้อ B เห็นไหมครับ ความแตกต่าง ความมีหน้ามีตาในสังคมมากกว่าครับ หรือข้อสุดท้ายครับคือแพงกว่าก็จริงนะ แต่กล้าการันตีผลลัพธ์ครับ ในคอร์ส Master Sales Closer เนี่ยนะครับ ราคาแพงกว่าหนังสือหรือคอร์สโดยทั่วไป แต่เรากล้าการันตีผลลัพธ์ อย่าลืมนะครับ ลูกค้าไม่ได้กลัวซื้อของแพง แต่ลูกค้ากลัวซื้อของผิดครับ คือซื้อไปแล้วมันใช้ไม่ได้ ซื้อไปแล้วมันไม่ตอบโจทย์ ซื้อไปแล้วมันไม่ work ดังนั้นการแก้ปัญหาในบางครั้งไม่ใช่แก้ปัญหาที่ตัวราคา แต่แก้ปัญหาโดยการการันตีผลลัพธ์ครับ และนี่คือวิธีการที่คุณสามารถขายของแพงได้ โดยที่ลูกค้าไม่ต่อครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ เรามีวิธีการปิดการขาย วิธีการเขียนโพสต์ขาย วิธีการทำธุรกิจ มากมายครับ เป็นบทเรียนอยู่ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit มีมากกว่า 700-800 บทเรียน รวมถึงในเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจเนี่ยทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ โพสต์ถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถแอดไลน์ที่ @Bank Supakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ